เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในเกม Dragon Nest M Classic กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงเจ้าดันเนสหมากันดีกว่านี่เจ้าตัวนี้เลยโอ้ เดี๋ยวนะรอบหมดโอ้ my god โอ้โหจะทำคลิปทั้งทีรอบศึกหมดเฉยแต่ว่าไม่เป็นไรท่านผู้ชมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนี่ยครับว่าต่อให้รอบการลงดันเนสเราหมดแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถลงเจ้าดันตัวนี้เนี่ยแหละไปช่วยเพื่อนของเราในการลงดันได้อีกด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่าต่อให้เราไม่มีรอบในการลงเหลือแบบนี้เนี่ยแต่ในการลงไปช่วยเพื่อนแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ยังจำเป็นต้องใช้ตั๋วดันในการลงเหมือนเดิมนะครับแล้วทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับบอกโอ้โหพี่เดี๋ยวนะรอบหมดแล้วมันยังลงซ้ำได้อีกแล้วแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นการโกงผู้เล่นอื่นหรือนี่ซึ่งผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าสำหรับใครที่รอบการลงหมดแล้วเนี่ยเราสามารถลงได้ก็จริงนะแต่ตอนจบดันนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องส่วนตัวหรือว่ากล่องที่อยู่กลางห้องบอสเนี่ยเราจะไม่ได้ของเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับเอาง่ายๆก็คือเปิดกล่องมาโบไม่มีของเราเลยนั่นแหละเพราะว่ารอบการลงของเราเนี่ยมันหมดไปแล้วนั่นเองนะครับ Dragon Nest M Classic เนี่ยครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นกลางปีแจกสนั่น Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน พี ซี นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละแปดบาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ เอ็น ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลดสามสิบห้าบาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ เอาเป็นว่าสรุปเลยก็แล้วกันในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงดันเนตหมาธรรมดากันก่อนเนาะเสร็จแล้วนะครับในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงเจ้าหมานรกกันนั่นเองนะครับโดยหมานรกเนี่ยผมยังเก็บรอบเอาไว้ครบห้ารอบเลยเดี๋ยวเราได้บู๊กันแน่นอนนะผู้ชมและนอกจากนี้นะครับสำหรับอีเจ้าเนตวัวตัวนี้เดี๋ยวนะ <laughs> เอายังไงกับมันดีวะเนี่ยคือเอาจริงๆนะดันนี้เนี่ยมันโซโล่คนเดียวก็ได้นะผู้ชมฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องทำคลิปไหมเนี่ยเอาเป็นว่านะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็แล้วกันเดี๋ยวจะทำคลิปแยกโซโล่เจ้าดันตัวนี้เอาไว้ให้สักคลิปหนึ่งนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่ต่อให้ไม่ได้ใช้ของของเจ้าดันตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาใช้สิทธิ์ในการลงอาทิตย์ละเจ็ดครั้งทุกอาทิตย์นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาปาร์ตี้สำหรับลงเจ้าดันตัวนี้ก่อนเลยก็แล้วกันและถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Let's go
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> This world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการลงดันเนสหมาสามหัวในระดับธรรมดานั่นเองนะครับโดยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม